สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
เออดีครับลูกค่ะ
มื้อนี้พบกับช่องอีสานบ้านแคนใหญ่ค่ะแม่เฒ่าเกื้อไก่พี่น้อง ชีวิตแบบธรรมชาติอยู่กลางทุ่งนา
ไก่
อยู่เถียงนาน้อยจ้าแม่เฒ่าเราเลยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่จ้าพี่น้อง
ไก่สิเตะตามึงได้
เอาหลานน้อยกับพ่อหลานน้อยเอาหยอกไก่ละบัดนี้เอา <laughs>
เอาเลยเลยไปค่ะ
เป็ดไก่เราหลายหลายพี่น้องนี่ธรรมชาติค่ะ อยู่แบบบ้านๆเลยจ้า ถึงจะบ่หรูหราแต่ก็มีความสุขเนาะค่ะพี่น้องนี่ ผักสวนครัวของแม่เฒ่าค่ะ มีสารพัดจ้าพี่น้อง
มีทั้งกินตามีทั้ง
ใส่แม่เฒ่ามีอิหยังแหน่บักฮุ่งนะ
เออ
พูนแม่เฒ่าปลูกบักฮุ่ง ดกดกจ้ะ ให้อะไร เลี้ยงไก่กับแม่เฒ่านะ
เออมันเร็ว อะ
กุ๊กกุ๊ก มีไก่อิหยังแหน่แม่เฒ่าไก่ตี้นะ
ไก่ตีไก่
ไก่ตี้ไก่แก้ง
ก็มีเป็ดก็มี
เป็ดก็มีจ้ะ
เป็ดไก่นั่นล่ะ
นี่แหละจ้า ผู้เฒ่าเลี้ยงไก่
อย่าไปเฮ็ดมันนั่นล่ะ
เลี้ยงหลานพร้อมเลี้ยงไก่พร้อม
กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม
กินให้อิ่ม
อย่าดื้อหลาย
<laughs> เล่นกับไก่น้อยบัดนี้
อย่าเหยียบมันได้อีแป้แปดเด้อ
<laughs>
เอาไปให้ไก่อยู่พุ่นเด้อเนี่ยโอ้ยบักอาสา หาเห็ด
อะไรเฮ็ดหยังกับแม่เฒ่านั่น
เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่นะลูกนะ
แม่ยวนบอกมันซะ
หลายหลายพี่น้องมึงเถอะ ไก่
เอาล่ะไปไก่ไปเอาไป
เอาล่ะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอีสานบ้านแคนใหญ่นำเด้อค่ะ ชีวิตแบบบ้านๆ จ้า อยู่กลางทุ่งกลางท่าเนาะค่ะพี่น้อง มีแต่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตามธรรมชาติค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ องศา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย